ครับสวัสดีเราสู่ช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้ผมเกม Figure Fantasy นะครับ เป็นเกม อ่า เกมอ่ะอ่า เกมเก่าแล้ว เปิดนานแล้วนะครับ เป็นเกม ที่เรียกว่าเพิ่งมารีวิวนะครับ อ่า เพิ่งมารีวิวช่วงเดือนนี้เพราะไม่มี ตอนแรกผมเล่นมาแล้วนะครับ เล่นใน เวอร์ชันหนึ่งคือมันมีภาษาอังกฤษตอนนั้น แต่ตอนนี้ เวอร์ชันเกมนี้มีภาษาไทยแล้วครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจเล่นเกมแนว Figure แบบนี้ Figure นะ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ ก็ผมจะรีวิวระบบคร่าวๆที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะครับ ก็ยังไม่เปิดหมด เพราะ เล่นยังไม่ไกลนะครับเพิ่งเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มต้น แต่แต่ละระบบของเกมนี้กันดีกว่าครับ อ่ะ เกมนี้มีระบบอะไรบ้างที่น่าสนใจ นะครับ ไม่น่าสนใจ จะเท่าไหร่แต่ เราจะมาดูระบบ gameplay กาชาปอง แล้วก็ร้านค้าต่างๆนะครับ อ่าเริ่มต้นเกมแรกนะครับ อ่า เกมแรกเขาจะให้เรา
大勢は決して
เล่นเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ
天下はもう。
เนื้อเรื่องไปก่อนเพื่อจะปลดล็อก
ご主人ご主人、新しい機能が解禁したよ。
อ่า
早くチェックしてみてね。
เราเล่นเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ เนื้อเรื่องไปยาวยาวถึง ยาวถึงบทที่สองหรือบทที่สามเลยแหละครับ มันเกมนี้จะมีเยอะมาก แต่ เอาไว้ว่าเกมนี้ เล่นบ่อยเล่นยาวได้ไหม ได้แต่ เกมนี้จะมีข้อเสียตรงเรื่องการอัพตัวละครเราต้องใช้ตังค์เยอะ ใช้ของเยอะ เราต้องฟาร์มตังค์เยอะเยอะเพื่อ เล่นนะครับเกี่ยวกับเกมนี้ มีระบบอันนี้ครับ
いい収穫だよ。
ระบบฟาร์ม auto นะครับ มันเรียกว่าความเร็วรวดเร็วของ auto เอ ไอ นะ อันนี้เราสามารถปล่อยปล่อยปล่อย bot อ่ะปล่อยปล่อย เล่น ปล่อยแบบว่าออกเกมปุ๊บปล่อยไว้ค้างๆแล้วก็กลับมา เราก็ได้เงินนะครับคือระบบอีกระบบหนึ่งที่ สบายๆสำหรับเกมนี้ เราไม่ต้องไปฟาร์มมันก็ได้ของอัปเกรดมาแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูระบบ gameplay เกมนี้กันดีกว่าครับ ว่า gameplay เกมนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมต้องจัดทีมใหม่ก่อนนะ อ่ะอันนี้คือหน้า หน้าใส่ตัวละครนะครับ มันเรียกว่าหน้าระบบ ระบบ ระบบใส่อาวุธนะครับ เกมนี้เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้จะจัดทีมยังไงดีแล้วนะ อ่ะเราก็ใส่ตัวละครเข้าไปเกมนี้ใส่ตัวละครได้ห้าตัวนะครับแล้วก็มี
と天罰は怖くないわ。
ถ้าเป็นตัว healer จะมี skill buff ทั้งทีมนะครับ นี่มันจะเป็นแบบลูกศรแบบนี้นะ อ่ะลูกศรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการ buff ทั้งทีม อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ gameplay จะเป็นแบบนี้
お前らは私からは逃げられない。
失礼しちゃう
ปรับปรับปรับ
キックでも味わいなさい。ちょ、ちゃんとした呪文だよ。
อ่าอันนี้ก็คือ เรียบร้อยครับ gameplay ก็ง่ายๆ แบบอ่า turn-based นะครับ มามา turn-based เนาะเกมนี้ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบ แล้วเกมนี้นะครับสำหรับใครที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ
チェックしてみてね。
อ่า มันจะมีกิจกรรมนี้ครับ มือใหม่นะครับ มือใหม่ อันนี้ผมจะแนะนำนะครับ เล่นเล่นสองวันจบพอ พอก่อน ก็คือสองวันอ่ะสำหรับมือใหม่นะครับ ผมจะให้แนะนำเล่นยังไงก็ได้ ให้ภารกิจครบตรงนี้สองวันก็ได้หรือหนึ่งวันหนึ่งวันนี่ผมว่ามันยากไปเพราะอะไร เพราะ อ่าตัวละครหลังๆของด่านเวลสามนะบทที่สามนี้มันจะมอนเวลมันจะเก่งขึ้น เราต้องมี สิ่งที่ว่าตัวทองตัว อีกหลายตัวที่เราต้องเอามาลงเพื่อผ่านด่าน เราต้องไปเปิดหาตัวทองดีๆมาเล่นนะครับ มันก็จะมีหลายตัว ผมเคยอ่ะก็เอาเพชรไปเปิดกาชานิดหน่อยเพราะเดี๋ยวมันก็แจกเพชรมาอีก หาตัวทองมาแบกเกมนะครับ เพราะหลังๆน่ะ ตัวสีม่วงอ่ะมันจะเล่นเล่นยากแล้ว ตัวสีม่วงเราเล่นยากแล้วครับ เราต้องหาตัวสีทองมาเล่นสักตัวหนึ่งสองสามตัว เพื่อจะได้ผ่านด่านบทสามได้ง่ายครับเหมือนเช่นที่ผมเล่นเกมเพลย์ไปเมื่อกี้ นี่คือระบบเกมที่สำคัญเลยคุณต้องเล่น ต้องอัพตัวละครแต่หลังๆมาถ้าเรามีตัวทองเยอะๆเราไม่ต้องไปสนเรื่องเวลก็ได้ เราลงไปเลยก็ได้ เพราะมันก็ลงผ่านเหมือนเดิม อ่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมแจกตัวละครนะครับ แล้วก็แจกอ่าใบ figure เศษ figure ที่จะได้ตัวละครกันนะครับ แบบนั้นเองนะ มันก็จะมีหลายอย่างนะครับ มันก็ปลดไว้ยี่สิบห้าปลดไว้ยี่สิบหกเนาะ เกมนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีหลายระบบที่น่าสนใจอยู่หลายอย่าง อ่ะถ้าคุณเล่นจากการมือใหม่นะครับ คุณจะได้เปิดกาชาฟรีทั้งหมดสิบ ประมาณยี่สิบโลนะครับ มันก็จะได้ตัวละคร ก็เลือกเอาว่าว่ามีมีเว็บ tier list อยู่ ก็ไปหากันได้ครับ เกมนี้ อ่ะเรามาดูระบบฟาร์มเกมนี้กันดีกว่าครับ ระบบฟาร์มเกมนี้มันจะมี อันนี้จะเป็นระบบ ระบบฟาร์มของอัพ skill นะครับ ของอัพขั้นตัวละครนะครับ อันนี้ อันนี้คือการพลาสติกนะครับ มันจะเป็นการอัพตรงนี้ของตัวละคร อ่ะเรามาดูหน้าอัปเกรดตัวละครก่อนดีกว่า จะได้ไป
さすがご主人。
จะได้รู้
せっかちなんだから。
นี่ครับมันจะมีหน้าตาแบบนี้ อ่ะ คือที่ผมบอกว่าเกมนี้ทำไมเล่นยาวไม่ได้ เพราะหนึ่งเกมนี้ต้องใช้เงินเยอะด้วย เห็นไหมครับ คือเมื่อสามสิบเนี่ยใช้เงินประมาณหมื่นหนึ่งแล้ว เราต้อง save save เงินไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากันว่าพรุ่งนี้เราจะอัพยังไง ต่อนะครับ แล้วก็เกมนี้ มีลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่ อ่า มันเรียกว่าเลสเตอร์ เลสเตอร์นี่คือการอัพ skill การเปิด skill ที่อยู่ข้างข้างล่างนี่ครับเป็น skill ถ้าเรา อ่าเช่นอะไรผมกวาดร้านนิดนึง อ่า แล้วก็กดเข้าไปครับ
えー、夢じゃないの？
นี่ มันก็จะมีอัพแบบนี้ครับ นี่ มันจะมีเซเวน่าของเรานะครับ แล้วก็อัพไปครับ แต่อันนี้จะต้องเสียตังค์เยอะ
えー、
เพราะมันเป็นตังค์แพง
夢じゃないの？
ตังค์ถูกมาก อะไร figure ก็จะเป็นของอาวุธนะครับ ที่เราใส่กัน อ่า เกมนี้ก็จะมีการอัปเกรดประมาณนี้ของเกมนี้ ก็คือประมาณนี้เลย นี่ ผมมีตัวทองสามตัวแล้ว เริ่มต้นนะครับผมจะแนะนำให้คุณทำทีมแบบสีม่วงไปก่อนก็ได้นะ
何すんだ。
ถ้ามีตัวทองทั้งสองตัวก็จะม่วงไปก่อนก็ได้ เพราะยังไงคุณก็จะมีระบบนี้เข้ามาครับ เกมนี้สะดวกในการนะครับ
さすがご主人。
มันก็จะมีระบบโอนย้ายของ โอนย้ายเวลไปตัวละครหนึ่งนะครับ มันก็จะใช้เพชรในการใช้งาน ใช้แค่ ยี่สิบ เพชรนะครับ บางตัวจะใช้ สิบ เพชร บางตัวจะได้ สามสิบ นะครับ มันก็แล้วแต่คนที่อยากจะทำนะ เกมนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ เกี่ยวกับระบบอัปเกรดตัวละครนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึง <coughs> ก็โทรศัพท์สิทธิ์โทรศัพท์สิทธิ์กับศึกแห่งความตายคือการฟาร์มของนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นกันได้ เกมนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ ส่วนระบบกาชาปอง ก็คือกึ่งพูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเราเล่นภารกิจมือใหม่มา มันจะมีกาชามือใหม่ตรงนี้ ให้เราเปิด ยี่สิบ โล ด้วยใช้เพชรฟรี ใช้เพชรที่เรามีอยู่ตอนนี้ประมาณพันเพชรในการเปิดรีโลนะครับ แล้วก็มีสกอต อันนี้ผมเลือกตัวละครตามนี้นะครับ อันนี้คือกาชาแบบธรรมดา แบรนด์พิเศษ แบรนด์พิเศษเป็นกาชาเติมเงินที่เราต้องไปเติมเงินเพื่อเปิดตัวละครนะครับ อันนี้มันก็จะมี ถ้าใครอยากเปิดตัวละครอยากเปิดตัวดีๆ กดใช้เพชรในการเลือกตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็ระบบคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ ยิมนี้สั้นๆนะครับ มันมีหลายระบบแหละนะ อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ เทศกาลดนตรีป่า อ่า มันก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะแยะนะครับ เช่นกิจกรรม login อันนี้ผมไม่ลืม login เลย ลืมเอามาแจกเงินนะครับ ก็หลังๆมันก็แจกเงินแจกเยอะอยู่นะ แจกทั้งตัวนะครับ มันก็มีเยอะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้คือแผนเติมเงินนะครับ อ่า นี่เรื่องอาหาร กิจกรรมเยอะแยะนะครับ เกมนี้ อ่า เกมเปิด เปิด เปิดภาษาไทยมาแล้วก็เล่นนะครับ
やっぱマブダチとしてはミリムが心配だしさ。
อ่าอันนี้กิจกรรมของสลามนะครับ เกมนี้คอลโบสลามนะครับ
いつでもいいわよ。
อ่า อันนี้คือสกรีนนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับกับเกมนี้
最高な気分ね。
ก็ไว้เจอกันนะครับกับเกมหน้านะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบายครับผม